การที่จังหวัดระยองเล่าให้คุณผู้ชมฟังนี้ก่อนโอ้โหมันมีหลายเหตุการณ์ซ้อนอยู่ในเรื่องเดียวกันเลยอาริรัตน์มี3เหตุการณ์ด้วยกันเหตุการณ์แรกเดี๋ยวบอกแบบนี้ก่อนนะฮะแก๊งโจวัยรุ่นกว่า10คนเขาบอกว่าขับรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็ตามรถมอเตอร์ไซค์คันหนึ่งที่มีเด็ก2คนนะอายุ16ปีขับรถกันมาหลังจากนั้นไอ้เจ้ากลุ่มวัยรุ่น10คนเนี่ยพยายามลุมกระทืบฮะของเด็กทั้งสองคนชื่อว่าน้องเอกับน้องบีก็แล้วกันเพราะเป็นเยาวชนสุดท้ายแล้วเขาบอกมีบางช่วงบางตอนเอาปืนเนี่ยตบหัวและจี้หัวบอกให้น้องทั้งสองคนเนี่ยกราบเท้าด้วย พาลงพื้นที่ไปดูหน่อยเห็นบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเราไปเจอกับทางด้านของน้องเอกับน้องบีสองคนเรียกตามสมมุติก็แล้วกันฮะเป็นเยาวชนเนี่ยอายุประมาณสัก16ปีสองคนนี้บอกว่าโดนแก๊งวัยรุ่นนับ10คนบุกใช้อาวุธปืนแล้วก็มีดแล้วก็ไม้เบสบอลขี่รถมอเตอร์ไซค์หลายคันไล่ล่าน้องเขาฮะ แล้วถามว่าไล่ล่าแล้วทำอะไรต่อหลังจากนั้นปาดหน้าบอกให้น้องกับสองคนเนี่ยน้องเอกับน้องบีอายุ16นะฮะผมย้ำแบบนี้ลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์พอลงมาเสร็จปุ๊บทั้งเตะทั้งต่อยทั้งเอาไม้เบสบอลฟาดหลังจากนั้นเอาปืนตบฮะพอปืนตบเสร็จปุ๊บเอาปืนจี้หัวอีกแล้วบังคับให้น้องเอกับน้องบีเนี่ยกราบเท้า พอกราบเท้ามันไปเสร็จปุ๊บเหมือนกับไอ้แก๊งโจพวกนั้นมันจะจบ คุณผู้ชมไอ้พวกเนี้ยมันทำอะไรรู้ไหมฮะพอจังหวะที่เด็กสองคนกราบเท้าเนี่ยเด็กตัวกระเปียกเดียวเอง กราบเท้าพวกมันไปมันเตะเสยคางเด็กนะฮะ จนเด็กเนี่ยแน่นิ่งไปเลย สุดท้ายแล้วเขาบอกโอ้โห แล้วมันเตะแล้วมันทำอะไรรู้ไหมอาริรัตน์คุณผู้ชมขับรถมอเตอร์ไซค์หลบหนีไปเลยฮะ จนพลเมืองดีมาช่วยเหลือเอาไปได้ทันแล้วเอาน้องเอน้องบีน่ะส่งโรงพยาบาล ถามเอกับบีเอบี หนูไปมีเรื่องอะไรกับไอ้แก๊งวัยรุ่น10คนหรือเปล่า ปรากฏว่าน้องเอน้องบีบอกว่าพี่ ผมไม่รู้จักเลยแม้แต่คนเดียวผมไม่รู้เหมือนกันว่ามันทำอะไรผมผมเห็นมันมีปืนมันมีไม้เบสบอลมันรุมกระทืบผมแล้วมันสั่งให้ผมกราบเท้ามันผมก็เลยต้องกราบเพราะไม่งั้นแล้วผมไม่รู้ว่าชีวิตผมจะเป็นยังไง แล้วพอกราบไปมันเตะเสยปลายคางผมไม่รู้สึกตัวอะไรอีกเลย เท่านั้นแหละฮะนี่คือเหตุการณ์แรกนะฮะพอน้องเอกับน้องบี โดนบาดเจ็บนำตัวส่งโรงพยาบาลพ่อกับแม่น้องเอน้องบีฮะบอกโอ้โหมาทำลูกฉันแบบนี้ได้ยังไงเหตุการณ์ที่สองจึงบังเกิดฮะพ่อแม่เลยไปตามพวกมาหวังจะไปถล่มไอ้แก๊งอริ10คนแล้วมาทำลูกฉันได้ยังไงเพราะพ่อบอกสุดทนจริงๆมาทำลูกเขาแบบนี้มีเสียงพ่อด้วยนะฮะคุณธนพลลองฟังเสียงพ่อดูหน่อยฮะ
พอดีเด็กสองคนเนี่ยขี่ออกมา และทีเนี้ยเด็กสองคนขี่ออกมาปุ๊บใช่ไหมฮะพอขี่ออกมาปุ๊บเขามาถึงเขาฟันเลยเขาฟันแล้วรถก็ล้มรถล้มเสร็จและเด็ก ก็บอกว่า เขาก็ลงมาก็ตีตีตีเด็กก็ขอยกไหว้ยกไหว้ครับไหว้ขอมือไหว้ไหว้เขาบอกเอาปืนจ่อหัวเด็ก แล้วเขาบอกว่า มึงกราบตีนกู ถ้าไม่งั้นยิงเขาว่างั้น แล้วกราบตีนปุ๊บมันเสยหน้าเลยเขา
นี่ มึงจะกราบไหมถ้าไม่กราบไม่งั้นยิง
ค่ะ
พอกราบไปปุ๊บเตะเสยปลายคางเลยฮะ เท่านั้นยังไม่พอพอพ่อกับแม่เขารู้เรื่องว่าลูกเขาอะฮะมีคนมาทำลูกเขาอะอันนี้คุณผู้ชมมัน
ค่ะ
ทนไม่ไหวอยู่แล้วบุกไปบ้านพวกแก๊งโจ๋เลยฮะพอบุกไปแก๊งพวกนั้นปรากฏว่าตำรวจรู้ฮะตำรวจสภ.เมืองระยองรู้เนี่ยฮะเมื่อคืนนี้ขนกำลังนับ10
ค่ะ
นายเลยลงพื้นที่ไปแล้วก็บอกว่าอย่ามาเป็นแบบนี้นะอย่ามามีเรื่องทะเลาะวิวาทกันไม่งั้นมันจะไม่จบมันจะลามไปอีกเรื่องหนึ่ง
เดี๋ยวเหตุการณ์มันจะบานปลาย
ไปเคลียร์กันที่โรงพักพ่อกับแม่ฮะบอกเหมือนกันพ่อกับแม่น้องเอน้องบีนะ
ค่ะ อืม
บอกลูกฉันไม่รู้จักพวกเธอแล้วพวกเธอมาทำร้ายลูกฉันแบบนี้ได้ยังไงฉันไม่ยอมฉันจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุด โอ้โหเนี่ยฮะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เกิดหวิดวุ่นแล้วนะฮะ
ค่ะ แต่ว่าตำรวจทราบเรื่องก่อนนะคะเข้าไประงับเหตุได้ทันไม่อย่างนั้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นอาจจากเรื่องที่เด็กตีกันจะขยายเดี๋ยวกลายเป็นเรื่องผู้ใหญ่ทำร้ายร่างกายคู่กรณี
แม่ เขาบอกไปถึงหน้าปากซอยแล้วอ่ะ
ค่ะตำรวจบอกเดี๋ยวจะให้ความเป็นธรรมกับน้อง A น้อง B นะคะที่รับบาดเจ็บเพราะว่าน้อง A เจ็บหนักเย็บไปเป็น10 เข็มเลยตามหัวแขนข้อเท้าแปะผ้าก๊อซเต็มตัวไปหมดเลยคุณผู้ชม
โอ้ ครับ